กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆซึ่งอยู่บราซิลนะตอนนี้นะคลิปมันเลยมาช้าสักนิดนึงนะครับฮาคานชาลาโนรูหรือฮาคานชาลาโนกลูแล้วแต่จะออกเสียงนะนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักหกสิบเก้าเล่นได้ทั้ง ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม และ ซี เอ เอ็ม ครบเครื่องเรื่องเท้า ห้าทับห้า นะครับจุดเด่นของเขาคือการจ่ายบอลแล้วก็การยิงไกลนะครับในเกมเนี่ย head to head ผมลองให้แล้วก็จะเป็นการเล่นที่ค่อนข้างบังคับง่ายพลิกตัวเร็วไปกับบอลได้ดีนะครับ ในส่วนของสกิลติดตัวมียิงไกลมี playmaker และ work rate เป็น high high นะครับ เม็ดแดงตอนนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณที่ หกร้อยเจ็ดสิบถึงหกร้อยแปดสิบ เอ็ม เล่นให้ดู สอง โหมดเหมือนเคยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันว่าตัวนี้เป็นยังไงกันนะจ๊ะ
ถ้าใครชื่นชอบการทำคลิปของผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่การสมัคร Membership กันเลยนะครับผม ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายรวมถึงช่องแชทก็จะมีนี่เลยครับ ตราสัญลักษณ์มังคุดอยู่ท้ายชื่อด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ
เปิดมาที่โหมด Head to Head ก่อนนะครับสำหรับแผน สี่ สาม สาม Attack เพราะว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าการยืนตำแหน่งในตำแหน่งที่เขาให้มาโดยเฉพาะเลยคือ ซี เอ็ม เนี่ยเล่นแบบไหนขยับยังไง แต่ว่าท่านจะเอาไปยืน ซี เอ เอ็ม หรือว่า ซี ดี เอ็ม ก็สามารถเล่นได้ดีนะครับ จะเป็นตัวหนึ่งที่เติมเกมรุกสนุกสนาน ท่านผู้ชมดูจังหวะที่ผมส่งบอลดีๆนะครับในจังหวะสวนกลับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจังหวะแบบนี้ครับเขาจะวิ่งขึ้นเพื่อหาพื้นที่เล่นในเกมรุกมากกว่าตัวอื่นๆ ผมยกตัวอย่างเช่นเราเคยหยิบทางด้านของ Declan Rice มาเล่นนะครับ เราเคยหยิบตัวอื่นๆมาเล่นเนี่ย Declan Rice เนี่ยอาจจะเป็นการป้ายบอลส่งบอลแปะบอลให้เพื่อนแล้วก็จะยืนหาตำแหน่งในเกมรับซะส่วนใหญ่เพราะเขาตำแหน่งมันเป็น ซี ดี เอ็ม ธรรมชาตินะครับ แต่พอมาเป็น CALHANOGLU ที่เล่น ซี เอ็ม เนี่ยพอจ่ายบอลปุ๊บเขาจะหาตำแหน่งเพื่อขึ้นเกมรุกทันทีเป็น box to box ที่ box to box จริงๆนะครับ วิ่งทั้งเกมขึ้นลงทั้งเกม เกมรับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การเคลื่อนที่ด้วยการบังคับเองไปดักบอลค่อนข้างง่าย แล้วก็ขยับตัวเร็ว มันจะไม่เหมือนพวกดีแคนไรท์ที่อาจจะมีจังหวะช้าบ้าง tackle และดูเสียเปรียบใช่ไหมครับ แต่ว่าCALHANOGLU มันสำหรับผมมันเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่า บังคับได้ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นจังหวะเล่นเกมรุกไม่ว่าจะเป็นการยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษนะครับ การปั่นหรือว่าการเล่นด้วยการเลี้ยงไปด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ลูกนี้ซาลิบาหม่ง ผมว่าซาลิบานี่หม่งดีมาก เดี๋ยวรอเล่นตัวใหม่ดีกว่า ผมว่าซาลิบาตัวใหม่มาเล่นดีกว่านะครับ ช่วงนี้คลิปมันจะมาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยู่ต่างประเทศอยู่ยาวเดือนนึงเลย อาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันนี่ครับ เกมรับถือว่าใช้ได้นะครับ ส่งบอลก็โอเคเลย นี่จังหวะตัดบอลปั๊บ มันบังคับง่ายครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งตัวมันบังคับง่ายใครที่ชอบเล่นตัวบังคับง่ายแล้วก็ไม่ได้ดูเสียเปรียบรูปร่างขนาดนั้นนะครับพอเข้าไปอยู่ในเกมก็ดูจะโอเค นี่เป็นส่วนหนึ่งในการตัดบอลแล้วก็สวนกลับให้ทางด้านของอาร์ไนยิงเข้านะครับลูกนี้ อ่ะดูกันต่อ เกมรับไม่ได้ลงต่ำขนาดนั้นนะหมายถึงการยืนตำแหน่งนะครับยืนตำแหน่งไม่ได้ต่ำแต่ว่าแกจะวิ่งลงมาช่วยเกมรับเยอะมากๆนะครับสมกับ work rate ที่เขาให้มา อ่านี่ก็ ยาวๆครับหลุดมายาวๆครับ อาไหนนี่โกงโกงนี่ขนาดเม็ดแดงนะเพราะผม อัพไว้แค่เม็ดแดงพอนะครับเพราะมันเป็นตัวฟรีก็เลยอัพเม็ดแดงไว้ โอ้ลูกนี้ถ้าเขาไม่หักเนี่ยผมว่าเข้าแล้วนะ อ่ะครึ่งแรกก็จะมีจังหวะเดียวนะครับจังหวะตัดเกมเพื่อจะสวนกลับของ CALHANOGLU เดี๋ยวดูครึ่งหลังครับ เกมนี้มันอาจจะดูขาดนิดนึงนะแต่ผมชอบตรงที่ เพื่อนฝั่งตรงข้ามเขาไม่ออกเลยครับเขาสู้แบบเต็มที่เลย นะครับ เดี๋ยวจีจังหวะช่วงท้ายๆเกมที่ได้เห็น การยิงของ ตัวที่เรารีวิวกันเนาะ ชิโนล่านี่ก็เก่งนะ ชิโนล่าเนี่ย ทั้งตอกทั้ง วิ่งเร็วนะครับ หาจังหวะอัดคลิปยากมากเพราะว่าผมมาทำงานนะท่านผู้ชม มาคุมทีมนะ ก็จะหาจังหวะอัดคลิปค่อนข้างยากคลิปมันอาจจะมาน้อยนิดนึงนะครับ ฝากเชียร์กันด้วยเนี่ยจังหวะเคลื่อนที่มาดักบอลอะไรแบบเนี้ยผมว่ามันบังคับง่ายแล้วมันเร็ว บางตัวเวลาแบบสวิตช์ตัวไปปุ๊บมันจะมีจังหวะชะงักนิดนึงใช่ไหมครับแต่ตัว CALHANOGLU ดูจะ บังคับเร็วอ่ะสวิตช์ปุ๊บมันบังคับได้เลยอ่ะมันออกตัวเร็วอ่ะน่าจะเป็นเพราะว่าตัวเขาไม่ได้ใหญ่มากด้วยนะครับ อ่ะดูกันต่อ ตอนนี้ที่ผมเล่นแล้วติดใจมากๆนะตัวใหม่ๆก็มีฟิลโฟเดนกับ CALHANOGLU เนี่ย ฮัมซิกก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเบื่อแล้วเดี๋ยวคงจะเปลี่ยนไปลองตัวอื่นแล้วลองเอา CALHANOGLU ไปเล่น ซี เอ็ม แทนหา ซี เอ็ม ตัวใหม่ๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใครตามวิกเตอร์โอชิมเฮนอยู่รอแป๊บหนึ่งนะ ผมหาจังหวะดีๆในการซื้อมาลองอยู่นะครับ ฟิลโฟเดนเนี่ยมา CALHANOGLU ลองปั่นดูครับปั่นด้วยซ้าย ไม่แย่แต่ว่ามุมที่ผมปั่นเนี่ย น่าจะเป็นที่ผมบังคับเองนะ หันองศามุมไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ครับเลยติดเซฟลูกนี้ ดูยิงไกลบ้างครับนี่ครับจังหวะยิงไกล หาตำแหน่งในการยิงได้โอเคนี่ยิงเท้าซ้ายนะครับ ซ้ายห้าขวาห้ามันดีตรงนี้ เข้ามุมไหนจังหวะไหนก็ยิงได้เลยไม่ต้องแต่งเพิ่มเติม เดี๋ยวดูจังหวะต่อไปนี่แหละ ผมว่าเป็นจังหวะที่ ผมชอบที่สุด สำหรับตัว CALHANOGLU เลยครับ ดูครับผมเลือกที่จะลองเล่นเองเลยนะ ดึงหลบเอง skill ดึงจังหวะเห็นไหมมันดึงแล้วมันไปกับบอลได้ดีบอลมันติดเท้าด้วยครับ แล้วปั่นเอง ลูกนี้เท้าซ้ายท่านผู้ชม ให้ดูกันอีกทีครับลากมาแต่กลางสนาม ดึงก่อน ดึงหลอกในจังหวะเขาสไลด์พอดีครับ เขานึกว่าจะจ่ายแล้ว open up หนีมา ดึงอีกที บอลมาติดเท้าครับ ดึงหลบกิมาโดปั๊บ ไปต่อ แล้วผมก็ หักเข้าใน บืบแล้วปั่นด้วยซ้าย ลูกนี้อันจริงดูเวอร์นะครับ ยิงเวอร์มากนะ ซ้ายลูกนี้ถือว่าจัดเจนมากครับ เป็น ซี เอ็ม อีกหนึ่งตัวถ้าท่านผู้ชมชอบ ตัวประเภทบังคับง่ายเล่นได้ทุกอย่างเลี้ยงส่งยิงนะครับ มันอาจจะไม่ได้เข้าไปหม่งมากมาย แล้วก็เรื่องการเล่นเกมรับเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยสำหรับ Head to Head ผมให้ เจ็ดจุดห้าถึงแปด เลยนะครับสำหรับ CALHANOGLU ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูต่อที่ Manager กันครับ ใน Manager เนี่ยผมก็ยังคงใช้แผน สี่ สาม สาม Attack เหมือนเคยนะครับ เกมนี้เนี่ยอาจจะขัดใจเรื่องของการยิงไกลมากหน่อยสำหรับ คลิปที่ผมเอามาให้ดูเนาะแต่ว่าท่านผู้ชมคลิปนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก ส่วนผมก็หนึ่งร้อยหก เช่นเดียวกันนะครับ มันค่อนข้างที่จะตึงพอสมควร อยากให้ดูวิธีการเล่นของ CALHANOGLU แบบละเอียดนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะคล้ายๆกับ Head to Head เลย เขาจับบอลได้แต่บอลปุ๊บเขาเข้ากรอบเขตโทษเขาวิ่งขึ้น เขาขยับขึ้นหน้า ส่วนใหญ่แล้วตัวนี้จะเน้นไปที่เกมรุกนะครับ เกมรับจะลงมาเล่นก็ก็มีบ้าง แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดที่จะ เอ่อแบบดีแคนไรส์แบบตัวอื่นๆที่เล่นเกมรับเป็นหลักนะครับ แล้วก็ส่งบอลออกจากเท้าถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคเลย นะครับ ไม่ได้เล่นยากมากมาย แล้วก็ ไม่ได้ห่วงบอลนะครับ ถ้าเทียบกับตัว ดีแคนไรส์ก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวกันไปเนี่ยอ่ะโอเคแหละมันคนละตำแหน่งเนาะมันเป็น ซี ดี เอ็ม กับ ซี เอ็ม นะครับ แต่ว่าการจ่ายบอลเนี่ยมันจะเป็นคนละแบบกัน ดีแคนไรส์มันจะแปะแปะแบบจับปุ๊บแล้วก็ส่งให้เพื่อนเพื่อไปเล่นต่อ แต่ว่า CALHANOGLU เนี่ย เหมือนจะเป็นจังหวะที่เขาเลือกจ่ายบอลแล้ว ด้วยความที่เขามี playmaker อยู่ในในตัวด้วยนะครับ เขาก็จะหาตำแหน่งปุ๊บจ่ายปุ๊บไปไหนต่อเลือกตัวที่ดีที่สุดเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีการจ่ายบอลเสี่ยงๆแบบเนี้ย มากกว่าตัวดีแคนไรท์ที่ดีแคนไรท์แปะไปแปะมาอย่างเดียวนะครับ จะไม่เหมือนกัน ซึ่งผมมองว่าพอมันเป็น CALHANOGLU เล่นจังหวะแบบนี้นะครับ มันทำให้ตัวข้างหน้าเราเล่นง่ายขึ้นด้วย นะครับ ตัวข้างหน้าเราเล่นง่ายขึ้น แล้วก็ ใน Manager เนี่ย จ่ายบอลเสียน้อยมากครับสำหรับ CALHANOGLU แม้ว่าจะจ่ายเสี่ยงก็ตามนะครับ แต่ว่าจ่ายเสียน้อย นะครับ เทียบกับดีแคนไรท์ก็พอๆกัน แต่ว่าดีแคนไรท์เนี่ยเขาเรียกเลือกที่จะจ่ายปลอดภัยมากกว่าจ่ายเสี่ยงเนาะ ไม่ค่อยจ่ายบอลขึ้นหน้าดีแคนไรท์อ่ะส่วน CALHANOGLU จะมีจังหวะจ่ายบอลขึ้นหน้าเพื่อให้เพื่อนไปทำประตูมากกว่านะครับ อ่ะหนึ่งศูนย์ละ เกมนี้เนี่ยทีมผมยิงไกลเยอะมากครับ แต่ว่าเดี๋ยวอยากให้ดูว่าการยิงไกลของเดียเปโรอ่ะเนี่ยหนึ่งครั้งนะ หนึ่งครั้งนะครับเดียเปโรซัดไปหนึ่งครั้งเดียเปโรเกมนี้เนี่ยยิงไกลไม่ต่ำกว่าสี่ครั้งอ่ะ เข้าแค่ครั้งเดียวนะครับแต่เดี๋ยวดู CALHANOGLU ยิง วิถีบอลทิศทางความแรงความคมจะดูค่อนข้างต่างกัน นะครับ อันนี้ฟิลโฟเดนเนี่ยครับ CALHANOGLU ยิง จากหน้ากรอบเขตโทษ ทีเดียวพอครับ ขวาเน้นๆขวาเน้นๆหนึ่งศูนย์ จ่ายบอลหาพื้นที่เล่นต่อได้ครับ เนี่ยเวลาเขาไม่มีบอลเขาก็หาพื้นที่เล่นก็ยิง หลังจากนี้เนี่ยเดลเปียโรจะยิงเยอะมาก นะครับอีกสามครั้งสี่ครั้งได้แล้วก็มีลูกหนึ่งเวอร์ๆที่ยิงเข้าเหมือนกันแต่ว่าถ้าเรามองกันจริงๆแล้วเนี่ยใช้โอกาสเปลืองพอสมควรผมเกมนี้ผมไม่ปรับแท็กติกนะครับเพราะว่าผมมองว่าอ่ะยิงไกลมันดูมีโอกาสอะเพราะพื้นที่มันเยอะนะครับมันดูมีโอกาสก็เลยไม่ได้ปรับแท็กติกอะไรแต่ยิงเยอะจนน่ารำคาญถ้าใครนั่งดูอยู่จะรู้สึกว่า โหเอะอะก็ยิงเอะอะก็ยิงแต่ว่าเกมอื่นมันไม่เป็นนะท่านผู้ชมเกมอื่นไม่เป็นครับ เกมรับใน Manager จะไม่ค่อยลงมาเล่นนะ เล่นน้อยเล่นน้อยครับเล่นน้อย ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ตัวเกมรับอีกหนึ่งตัวก็หา ซี เอ็ม ที่เล่นเกมรับดีๆตูเร่วิเอร่าอะไรแบบเนี้ยมาเล่นคู่กับเขาก็โอเคนะ เพราะเดี๋ยวผมก็คงจะเปลี่ยนเดียเปียโรละนะครับเดียเปียโรก็เป็นตัวฟรีเหมือนกันจริงๆตัวฟรีในทีมผมเยอะมากนะ เล่นตัวฟรีเยอะเปิดได้แต่ตัวดีๆนะครับ ไมคอนผมก็ยังไม่ได้อัพไปเม็ดแดงเลยเนี่ยดูลูกนี้มันยิงอะ ยิงเข้าได้ยังไงครับ บอกจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนแต่ว่าดูดิจริงๆใน Manager ปีโร่ถือว่าเก่งมากครับทั้งยิงไกลทั้งส่งอ่ะนี่เลยขึ้นสนามมานิดเดียวน่าจะปัดเข้าด้วยนะครับแต่ยิงโหดมาก โอ้โหเสียบมุมเลยท่านผู้ชมไม่ปัดด้วยตอนแรกผมคิดว่าชไมเคิลปัดนะ โอ้ลูกนี้คมจริงครับ เกมนี้ชนะหมดจดจากการยิงไกลซะส่วนใหญ่อะนะครับ ยิงไกลไปแล้วสองลูกเนาะ แต่ว่ามันก็ โอ้โห เกินจะเยียวยา ถ้าผมเป็นฝั่งนู้นผมก็คงกดออกอะถ้านั่งดูอยู่นะ ว่ายิงไกลแบบโหดๆหลายลูกมากครับ เนี่ยถ้าอาไนขยับมา CALHANOGLU ก็จะเข้าไปอยู่ในในกรอบเขตโทษแทนนะครับ ประมาณนี้ แต่เนี้ยอาซาก็บ้ายิงไม่ส่งให้เพื่อน ถ้าส่งให้ด้านในก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะ tap in เข้าง่ายๆเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ฟุตบอลเป็นยังไงบ้างมาอยู่บราซิลท่านผู้ชม อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ ที่บราซิลเนี่ย ถ้าใครเคยดูฟุตบอลก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วว่าประชาชนเขาค่อนข้างบ้าฟุตบอลมากนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่นี่ผมคุยกับทีมงานที่เป็นบราซิลนะ บ้าบอลทุกคนเลยท่านผู้ชม เขาจะมีทีมเชียร์ของเขาเองประจำบ้านเกิดเขา ใครเป็นใคร ใครชอบอะไร ฟลาเมงโก โครินเทียน พาเมลัส อะไรพวกนี้นะครับ คุยกับเขาหมดแล้วว่าผมมาเนี่ยที่นี่โชคดีพอดีมันมีมันมีศึกโคปาของเขาอะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่โคปาอเมริกานะครับ เป็นศึกชิงสโมสรบอลถ้วยที่เนี่ยรอบชิงชนะเลิศของฟลาเมงโกกับผมจะไม่จำไม่ได้ว่าอีกทีมหนึ่งชื่อทีมอะไรเนาะแต่ว่าโหทั้งเมืองใส่เสื้อฟลาเมงโกหมดเลยท่านผู้ชม เอาไปดูท้ายเกมกันนะครับสำหรับคะแนนที่ออกมาหลังจากเล่นจบนะ CALHANOGLU เก้านะครับ ยิงหนึ่งครั้งเข้ากรอบหนึ่งครั้งเป็นประตูเลยส่งสิบครั้งสำเร็จเก้าได้ไปเก้าคะแนนท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยตัวต่อไปเป็นยังไง อยากดูตัวอะไรเหมือนเดิมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้ และอย่าลืมสนับสนุนด้วยการสมัครเป็น member ช่องไว้ด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ